คุณผู้ฟังครับเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell ภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตเซลล์นักฆ่าก็ว่าไปนะครับ Natural Killer Cell เป็นเซลล์ที่ทำงานแบบไม่จำเพาะนั่นหมายความว่าอะไรที่ผิดปกติในร่างกาย NK Cell สามารถที่จะกำจัดแล้วก็ทำลายทิ้งไปได้ด้วยตัวของมันเองนะครับโดยไม่ต้องรับคำสั่งหรือว่ารับการกระตุ้นจากใครเป็นเซลล์นักฆ่าที่ฆ่าได้อย่างโหดเหี้ยม <laughs> Natural Killer Cell นี่เป็นเซลล์สำคัญที่ถือได้ว่าเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าคนเรานั้นจะมีสุขภาพดีหรือเปล่าหรือว่าใครที่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนะครับก็จะวัดกันที่ NK Cell นี่แหละนะครับ NK Cell เป็นศัตรูสำคัญนะครับของเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส นะครับแล้วก็เป็นศัตรูสำคัญของ เซลล์ที่แปรสภาพกลายไปเป็นเซลล์มะเร็งการที่เรามี NK Cell เยอะๆโอกาสที่เราจะเจ็บป่วยนั้นมันก็แทบจะไม่มีเลยแล้วก็ในยุคสมัยปัจจุบันนะครับเขาก็มีการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องของ NK Cell จนนำมาซึ่งการรักษาโรคแบบใหม่ที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดหรือว่า Immunotherapy หลักๆก็คือใช้ Natural Killer Cell ก่อนการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดนี่ก็จะมีอยู่หลายอย่างแต่ที่ใช้กันบ่อยที่สุดนะครับนั่นก็คือการเพิ่มปริมาณของ NK Cell เนี่ยโดยการนำเอาเลือดของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนำออกมานะครับแล้วก็มากรองเอาเฉพาะเม็ดเลือดขาวในส่วนของ NK Cell นะครับแล้วก็นำไปเพาะเลี้ยงจากนั้นก็กระตุ้นให้มันรู้จักกับเซลล์มะเร็งเพิ่มปริมาณให้เยอะแล้วก็เพิ่มความฉลาดให้จากนั้นก็ฉีดกลับไปให้คนป่วยซึ่งก็เป็นการรักษาโรคอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เรียกว่า immunotherapy นะครับแต่ว่าปัญหาของ Natural Killer Cell นะครับนั่นก็คือจะถูกบั่นทอนได้ง่าย อายุที่มากขึ้นภูมิคุ้มกันตัวนี้มันก็จะลดต่ำลงโดยธรรมชาติแล้วก็คนที่เครียดนะครับเครียดบ่อยๆยังไม่ต้องกินเหล้าก็ภูมิคุ้มกันตกแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเครียดแล้วไปกินเหล้าอีกโอ้โหยิ่งมากมายเลยนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายนะครับและนอกจากนั้นการรับประทานอาหารประเภทรสหวานประเภทน้ำตาลหรือแป้งเยอะๆก็มีส่วนทำให้ Natural Killer Cell นั้นต่ำนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ชี้แนะให้ดูว่านอกจากที่ Natural Killer Cell จะมีความสามารถในการที่จะปกป้องร่างกายของเราแล้ว นะครับมันก็ยังมีโอกาสที่จะถูกทำลายด้วยพฤติกรรมและก็วิถีชีวิตของเราเองนะครับหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life ที่อยากจะพูดให้คุณผู้ฟังได้รู้จักซึ่งถ้าหากว่าฟังมาเป็นประจำก็คงจะจำกันได้นะครับที่ผมบอกว่า 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นั้นเขาสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ 437% เป็นการวิจัยและก็เป็นการทดลองของกระทรวงสาธารณสุขประเทศรัสเซียนะครับซึ่งนำเอาผลิตภัณฑ์กว่า 198 ชนิดที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนำไปพิสูจน์และพบว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4Life เริ่มตั้งแต่ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ คลาสสิก กระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ Natural Killer Cell นั้นได้ 204% ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ไตรแฟกเตอร์ ฟอร์มูล่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ 283% และผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัสนั้นสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ 437% นะครับมันเป็นทางเลือกมันเป็นทางออกที่อยากจะให้ทุกท่านได้มาพิจารณากันถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้นอกจากระบบภูมิคุ้มกันนะครับต่อให้ยาดีแค่ไหนต่อให้ มีสมุนไพรชั้นเยี่ยมยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่รับระบบภูมิคุ้มกันของเราแย่เราก็ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้น การทำให้เรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงโดยเฉพาะการมี Natural Killer Cell สูงนั้นมันจะทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงต่อการเป็นโรคเลยนะครับ